กินอะไรอ่ะ
ตะโก้มาโกผมยาวจ้องตาโอ้โหแล้วมันโกนโกจริง
แล้วเนี้ย
สังขยา ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ ฉันไม่ใช่เจ้าน้ำตา
อันนี้
หมอแกงนี้ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ
อันนี้
แต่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  เรียกแพทย์เฉพาะทางได้ปะได้หมอฟันทันตแพทย์หมอตาจักษุแพทย์หมอสัตว์สัตวแพทย์หมอดาราแพทย์ณปภา หมอนอนหมอน หมอนอย มั่นใจได้ไงว่าไอติมรถเข็นจะสะอาดล้างน้ำแช่ฟรีซไว้5 นาทีเอาออกจากตู้ เวฟ อบลมร้อน เหลืออะไรให้เด็กไหม
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
ทำอะไรอ่ะ
กวาดในห้องครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันอยู่ในกรุงเมื่อความรักมันบังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง
ทำอะไรอ่ะ
ล้างไส้กรอกล้างไส้กรอกขอล้างใจเธอจากเขา ไส้กรอก
ทำอะไรอ่ะ
เช็ดปะ ตึ๊ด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 คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบยิงตรงไหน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 ลองไว้ใจไว้เถิดนา ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะลุงตุ้งแช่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 